วันนี้จะปล่อยปลาสลิดธรรมชาตินะครับ น้องสงกรานต์ขุดสระกับพ่อ สระปลาสลิดอยู่ข้างบ้าน ได้เวลาปล่อยปลาสลิดแล้วครับ
ไปเลย ลุกขึ้นขัง เนาะ ติดผักบุ้ง
ปลาสลิดกินผักบุ้ง ตัวนั้นเป็นไรทำไมมันไม่มุดต่อล่ะ
มันติด ไม่รู้มันติดผักบุ้งอ่ะ
จับมันสิ
จับมันก่อน ฉัน อยาก
เป็นยังไง
ตายแล้วโอ้ยัง
อ๋อ <laughs> นึกว่ามัน ตัวนั้นเป็นไร ตัวนั้นน่าจะไม่รอดแล้วมั้งนะ เอาขึ้นมาขึ้นมาไม่รอดแล้วตัวนี้
ยังหายใจอยู่
ลองปล่อยสิมัน ถ้ามันหงายท้องขึ้นเนี่ยมันไม่รอดแล้วนี่ อ๋อโอเคโอเคโอเค พงาบพงาบอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กิน
เดี๋ยวจะมารีวิว เรื่อยๆนะครับ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆว่าปลาสลิด ธรรมชาติจะโตไหมในบ่อพลาสติกนะครับ ขอบคุณครับ